เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมพลตำรวจโทศานิต มหถาวร สมาชิกวุฒิสภา กรรมาธิการคณะนี้ โดยมอบหมายให้ท่านอาจารย์หลังหรือท่าน ชาญวิทย์ผลชีวิน ได้ทำการศึกษา แนวทางการพัฒนานักกีฬา สู่ความเป็นเลิศ ผมดีใจจริงๆฮะ ดีใจจริงๆที่ประเทศไทยเนี่ย จะมีแนวทางในการพัฒนา กีฬานักกีฬา สู่ความเป็นเลิศ ที่จริงแล้วเนี่ยในข้อเสนอแนะของท่าน เองก็ดี หรือในส่วนที่ท่านไป หาข้อมูล ในบทที่4เนี่ย ก็นับว่าเป็นประโยชน์ อย่างยิ่ง ต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จะนำไปสู่การ ต่อยอด หรือขยาย ผลนำไปสู่การปฏิบัติ ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม ก็ขอชมเชยท่าน ในเบื้องต้น ผมเองเนี่ยท่านประธานครับ ชอบกีฬาจริงๆเลย และรัก กีฬาเชียร์ กีฬาของไทยทุกประเภท เพราะผมเชื่อมั่นว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬาทำให้คนเป็นคน กีฬาทำให้มีสปิริต รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เมื่อวานมีเพื่อนสมาชิกมาบอกว่าผมอภิปรายเนี่ย รู้ว่าแพ้ทำไมต้องอภิปรายผมบอกว่า พวกเรานี่ต้องยอมรับ ใน สิ่งที่พวกเรา มีส่วน ในการที่จะทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ถ้าเราไปคำนึงถึงผลแพ้ชนะจนเกินไป แล้วเราไม่ยอมรับ อันนั้นเราก็ไม่ใช่นักกีฬาท่านประธานครับ เพราะนั้นผมถึง ต้อง ถือโอกาสเนี่ยลุกขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เป็นข้อสังเกตท่านประธานครับ ในบทที่4เนี่ยท่านศึกษาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการดำเนินงาน และพัฒนานักกีฬาสู่ความเป็นเลิศเนี่ย ท่านได้ดำเนินการสอบถามความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง3ส่วน อยู่ในหน้า ถ้าเพื่อนสมาชิก อยู่ในที่นี้อยู่ในหน้า44 ผู้บริหารสมาคมกีฬา151คน ผู้ฝึกสอน131คน และผู้ตัดสิน252คนรวม534คน ใน534คนเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะ เป็นคนที่ท่าน คัดสรรมาเป็นอย่างดีว่าน่าจะเป็นผู้แทน หรือเป็นตัวแทน ในการที่จะได้ข้อมูลความเห็นที่จะนำมาสู่ การเสนอแนะหรือการแก้ไข แต่ที่จริงผมอยากเห็นอีกกลุ่มหนึ่งท่านประธานครับ นี่เป็นคนภายนอก หรืออาจจะไม่ใช่ คนที่อยู่ใน ส่วนที่จะต้องให้ความสำคัญอีกคนหนึ่ง ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าท่านเติมอีกส่วนหนึ่ง คือท่านไปสัมภาษณ์นักกีฬา ตัวนักกีฬาเอง ว่าจะทำอย่างไรให้เขาสู่ความเป็นเลิศ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ ถ้าการที่เรารับฟังแต่คนข้างนอก ซึ่งค่อนข้างจะเข้าใกล้ชิดผู้บริหารสมาคม ผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินแต่เราไม่สอบถามนักกีฬาเลย ผมก็ว่ามันน่าจะได้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน เพราะนักกีฬาเขาจะรู้ดีว่า ทำอย่างไรให้เขาไปสู่การเป็นเลิศในทางการกีฬา จากข้อมูลที่ท่านบอกว่า แม้แต่ในอาเซียนเองก็ดีของเราเนี่ย ใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นักกีฬาไทยได้เหรียญทองน้อยลงเป็นลำดับ นี่ก็ชี้เห็นถึงว่าการกีฬาของเราเนี่ย ลดน้อยถอยลง หรือด้อยประสิทธิภาพจริงหรือไม่ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นด้วยนะอันที่ท่านอยากจะตั้งเป็น กระทรวง กีฬาและกิจการเยาวชนใช่ไหม แยกออกมาจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ผมไม่แน่ใจว่าทำไมท่านต้องเติมว่ากระทรวง กีฬาและกิจการเยาวชน ก็แปลกว่าท่านจะไปเน้นในเรื่องของที่ท่านบอกว่าเพิ่มสำนักงานอยู่8สำนักงานใช่ไหมฮะ หนึ่งในนั้นก็มี สำนักงานกิจการเยาวชนลูกเสือเนตรนารี แล้วก็สถาบันมวยไทย สถาบันพัฒนา กีฬา อะไรก็แต่รวมทั้งกรมพละศึกษา มหาลัยกีฬา สิ่งเหล่านี้ ที่เพิ่มขึ้นมาหรือแยกขึ้นมาเนี่ย ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า ประเด็นปัญหาทั้ง 11 12 ที่ท่านพูดถึงเนี่ย มันจะสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านั้นได้มากแค่ไหน ท่านประธานครับ เวลามีจำกัดที่จริงผมมีเรื่องอะไรที่จะพูดอีกพอสมควรแต่วันนี้ที่ลุกขึ้นมาเนี่ยเพราะเห็นท่านอาจารย์หลังเป็นผู้มีความตั้งใจ แล้วผมเองเนี่ยยืนยันด้วยเลยว่า กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ ถ้าพวกเรามีส่วนในการที่จะบริหาร ราชการแผ่นดิน หรือมีส่วนในการที่จะส่งเสริม ในเรื่องเหล่านี้ประการใด ก็อยากให้ ความฝัน หรือความตั้งใจ ดังกล่าวเป็นจริง อย่างไรตามเนี่ยขออนุญาตท่านประธานนิดเดียวว่า ข้อเสนอแนะทั้ง4ข้อ5ข้อที่ท่านเสนอแนะมาเนี่ย ผมก็อยากให้ท่านที่จริงแล้วเนี่ยท่านมีทั้งระยะสั้นระยะกลางและยาวอะไรเนี่ยนะ แต่บอกสักนิดได้ไหมว่าระยะสั้นควร จะไปทำอะไร ระยะกลางระยะยาวควรจะทำอะไร นะฮะไม่เฉพาะงบประมาณเนี่ยงบประมาณเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาทุกที่อปท.หรือหน่วยงานทุก หรือการจะทำอะไรก็ตาม กองทัพมันไม่ใช่เดินด้วยเงินอย่างเดียวมันอาจจะมีวิหารจัดการอย่างอื่นอย่างใดด้วยหรือไม่ ก็ฝากไว้ฮะด้วยความรักความสวัสดีขอให้กำลังใจฮะ ในการศึกษาครั้งนี้ผมเชื่อว่าท่านก็ทุ่มเท ทั้งคณะเนี่ย แต่เมื่อเราเสนอแนะอย่างเป็นรูปนามธรรม ไม่บอกเขาว่าจะให้ทำอะไรแล้วจะต้องทำอะไร บางครั้ง ฝ่ายบริหารเอาไปเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรท่านจะต้องแก้กฎหมายไหมแก้มาตราไหนแก้อย่างไง ก็เป็นข้อสังเกตนิดเดียวครับด้วยความรักครับขอบคุณครับท่านประธานครับ